ใครจะเอารถออกต่างจังหวัดนะครับแนะนำนะฮะตรวจเช็คสภาพรถกันด้วยนะครับไม่ใช่เช็คแค่ระบบของเหลวอย่างเดียวนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะฮะคือเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับโดยเฉพาะคันนี้ครับลูกค้าเข้ามาเป็น CR-V ครับเลขไมล์เนี่ยปาไป สามแสน โลละเพราะฉะนั้นการตรวจเช็คเนี่ยจะต้องละเอียดกันหน่อยนะครับเดี๋ยวพามาดูครับว่าช่วงล่างคันนี้ทำอะไรมาบ้างลูกค้าเนี่ยมีงบค่อนข้างจำกัดนะครับอันไหนที่มันยังใช้ได้อยู่เราก็จะให้เก็บไว้ก่อนนะครับผมเริ่มจากของใหญ่สุดก่อนเลยก็คือ rack หน้านะครับก็มันเริ่มมีการฉีกขาดแล้วนะฮะทางด้านฝั่งขวานะครับยางมันฉีกแล้วเราก็ต้องการเปลี่ยนทั้งหมดเลยในส่วนของ rack หน้านะครับแล้วเราก็เห็นนะครับว่ายางหุ้มเพลาเนี่ยจะมีอยู่ตัวนึงที่มันฉีกแล้วนะครับผมอันนี้ไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวฝุ่นทรายน้ำเข้าไปนี่เละพังเลยนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยนะสำหรับล้อหน้าฝั่งขวาอันนี้ใหม่กริ้งเลยฮะถัดมาเป็นลูกหมากนะครับผมทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลยนะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะระดับแสนโลยังไงมันเริ่มไปแล้วล่ะเราก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับแท่นยางรองเกียร์อ่าอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมไอ้ยางตรงนี้นะฮะก็จัดให้ลูกค้าไปละเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับผมคราวนี้ในส่วนของห้องเครื่องเราก็เปิดห้องเครื่องดูสายพานเราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะให้มัน smooth ขึ้นนะครับอันนี้คือเราดูเฉพาะอะไหล่ที่มันค่อนข้างจะจำเป็นจริงๆกับการใช้งานและเดินทางนะครับเพราะว่าอะไหล่บางตัวเนี่ยมันก็เริ่มจะเสื่อมแล้วแต่ว่ามันยังใช้งานได้อยู่ก็ให้ลูกค้าเนี่ยใช้ไปก่อนนะฮะอย่างว่าเลขไมล์สามแสนโลนะมันก็ต้องเสื่อมตามสภาพนะครับใครที่กำลังหาอู่ซ่อมรถดีๆสักอู่หนึ่งนะครับยิ่งอยู่ในย่านสมุทรปราการนะครับรับรองว่าอู่เราเนี่ยนะฮะไม่คิดราคาแพงอยู่แล้วแล้วก็พยายามจะซ่อมให้ทีเดียวจบด้วยนะครับที่สำคัญไม่ฟันลูกค้าแน่นอนนะครับยังไงลองมาคุยกันก่อนได้แล้วกันนะฮะ